โอ้ย มาทักทายสบายดีคือเก่ามันพี่น้องสบายดี ไม่คนน่ะเริ่มใหญ่เลยเด้อพี่น้อง <laughs> บัดนี้ต้องเลยจับเอาแบบนี้ได้เพิ่นเริ่มใหญ่เพิ่นย้อนโดนนะคะก็นางมันมันก็สิต่ำกว่าเนาะก็มาทักทายสบายดีกันคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็หายหน้าหายตาไปแป๊บหนึ่ง ก็กาเกียมเตรียม งานเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็จะนายเพิ่นสิออกมาก็หากันแล้วตัดผักตัด มีหมากไม้หมากตอกเนาะกาเกียมเตรียมเครื่องไว้ก็หากันแล้วก็เลยมาทักทายสบายดีกับพี่กับน้องมื้อนี้เพิ่นก็สิออกมาสวยในสิประมาณบ่ายๆมาทักทายสบายดีถามข่าวถามข่าวเป็นจังได เอฟ ซี พี่น้องแล้วก็ครีเอเตอร์เบิดสุขุทุกคน แต่ละคนเป็นจังไดเด้เขาไปหายามยามถามข่าวพี่น้องกับผู้ใดก็ว่า มันอันนั้นรถอันนี้รถก็บ่จักนำเนาะเฮาจักไม่เพียงรถเฮาก็ยังบ่ฮู้ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้องไปแบบสม่ำเสมอ ก็มันสิลดหรือบ่ลดก็ก็บ่จักแนวว่าเนาะเฮาก็เฮ็ดไปตาม ปกติแต่ละมื้อแต่ละวันก็ทักทายสบายดีพี่น้องมีกิจกรรมอันนะเฮาก็ถ่ายลง ก็ สิบ่มีปัญหาปานใดดอกเนาะพี่น้องถ้าว่า คือเฮาเฮ็ดที่ผ่านมานะคันว่าตามกฎตามเกณฑ์ก็สังเกตเบิ่งแล้วก็ ก็สิบ่ผิดบ่พลาดปานใดหรอวะ <laughs> ถ้าว่าซ้ำนี้ยังว่าบ่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ก็ก็บ่จักสิว่าเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์มือใหม่ แต่ละคนเนาะแต่ละเพื่อสุขุทุกคนที่ว่ากำลัง ซ้อมกำลังเฮ็ดกำลังไปเนาะ อันนี้ก็ <laughs> พอดีพอดีหัวสิไข่ตำหัวสิไข่มา จุใส่นี่ก็ สมควรได้นี่ใหม่นี่ก็ดีเนาะ กับโบวากันเนาะพี่น้องเนี่ยได้กับเป็นกำลังใจให้กันสู้ต่อไปคือเก่าครีเอเตอร์เฮาเบ่สุขุสุคนบ่ว่าผู้ผ่านแล้วหรือว่าผู้บ่ทันได้ผ่านผู้เพิ่นผ่านแล้วก็ สู้คือกันได้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เส้นหนึ่งสองเส้นเหรียญหนึ่งสองเหรียญน่ะก็บ่ง่ายเห็นนั่นคือน้องสาวเนาะเพิ่นผ่านไปแล้วก็ถามเพิ่นได้จักเหรียญได้สองสิฮอดเขาเดือนหาก็ได้สองเหรียญ มันบ่ง่ายอันใดคือกันเพื่อให้สิได้มาใส่มือเพื่อให้สิได้มาใส่ถ้วยใส่แกงใส่ทงใส่ไทยเนาะพี่น้องมันต้องใส่ความพยายามใส่ความอดทนแล้วก็พิธีพิธันเฮ็ดให้ถือให้ต้องเฮ็ดให้สอดให้คล่อง ก็คือเฮาเนาะกับผู้ที่ว่ายังบ่มีความรู้ทางด้านนี้ก็บ่รู้จักรายละเอียดได้ก็เฮ็ดไปงุมไปซะก่อนแหละพี่น้องเอ้ยงุม ไม้งุมตอกงุม ไปแต่ไอ้แต่มันสิถูกเนาะก็แต่เขาแต่ว่าเฮาก็ระมัดระวังอยู่ตามกฎเกณฑ์ของเพิ่นที่วางออกหรือว่าระเบียบของเพิ่นเฮาก็เฮ็ดให้ มันสอดมันคลองไปถึงแน่พิษแน่กะเพิ่นก็เสียอภัยให้เฮาอยู่ดอกเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้บ่จักก็แต่ว่าบ่ให้มันเกินเนาะพี่น้อง บ่ให้โลดโผนเกินไปอันใดก็เอาเฮ็ดไปตาม วัยเด็กนั่นแหละ ก็เริ่มเริ่มแรกก็คือวัยอนุบาลวัยอนุบาลเฮาก็ดียังเป็นวัยอนุบาลวัยประถม ก็เบิ่งไปคิดถึงนี่แหละเฮาก็มันเบิ่งมันทอง เพิ่นผู้ผ่านผู้ไปเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจคือเก่าเนาะก็ บ่ได้มานี่หาพี่หาน้อง ก็ครึ่งวันก็ได้ลงคลิปลงเรื่องไปอยู่กับเขาไปหาเยี่ยมยามถามข่าวเล็กๆน้อยๆเนาะตอนพุ่นแรกกลางคืนมื้อนี้ก็ถือว่ากลางค่ำกลางคืนมาเลิกงานแล้วก็สิเข้าไปหาพี่หาน้องคือเก่าเด้อบ่ให้พาน้อยมกตกใจที่ว่าเออบ่เห็นแล้วมื้อนี้ได้ใดก็ คือเก่าเนาะบ่ขี่รถถีบจักรยานก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมื้อแลงก็ต้องวิ่ง บางที่ก็แล่นก็เกิบขาดเกิบเพียก็บ่ว่าเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อครีเอเตอร์บัดนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันเด้อฮัลโหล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  ย้อนต้อยใช้ไม่ข่อยก็ดิ ขอมกขอบใจหลายๆบ๊ายบายพี่น้อง